ตรงไปตรงมา พูดจาเข้าใจได้ง่าย
ยิ่งมาที่ Ford RMA เนี่ยคือประทับใจทุกอย่าง
บริการดีทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่มาสอบถามเรื่องรถแล้วก็จนถึงวันนี้คือบริการดีมากครับ
โอเค เรามาต่อกันที่ปุ่มควบคุมด้านล่างนะครับ ปุ่มตัว P ที่มีรูปกรวยนะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ ซึ่งมันจะทำการเตือนทุกครั้งเวลาลูกค้าขับรถที่ความเร็วต่ำ ถ้าเวลามีมอไซค์มาด้านข้างรถ จะมีเสียงติ๊ดติ๊ดเตือนนะครับ ถ้าลูกค้ารำคาญปุ่มนี้สามารถกดปิดได้ นะครับ ถ้าเรากดปิดแล้วเซ็นเซอร์จะไม่ทำงานใดๆทั้งสิ้น นะครับ ปุ่มต่อมาที่มีรูปตัว P และมีรูปพวงมาลัย อันนี้คือการจอดอัตโนมัติ นะครับ จะขึ้นจากหน้าจอ นะครับ ว่าตอนนี้กำลัง search ด้านซ้ายนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเข้าด้านขวา เราเปิดไฟเลี้ยวขวาจะสังเกตว่ารถ จะ search ด้านขวาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะจอดเฉพาะ ชิดฟุตบาทเท่านั้น ลูกค้ายังต้องเหยียบเบรกด้วยตัวเอง เข้าเกียร์ด้วยตัวเอง แต่พวงมาลัยไม่ต้องไปแตะมันนะครับ เดี๋ยวพวงมาลัยจะควบคุมการเข้าเองอัตโนมัติ นะครับ ปุ่มต่อมา ที่มีรูปรถลื่นนะครับ อันนี้คือเป็นระบบควบคุมการทรงตัว อย่าไปปิดมันนะครับ เพราะว่าถ้ากดปุ๊บ ไฟมันจะขึ้นที่หน้าปัด แบบนี้ นะครับ ขึ้นคำว่า off อันนี้คือปิด นะครับ แต่ถ้าเรากดปุ๊บแล้วไฟดับ พอกดปุ๊บแล้วพอไฟดับจากหน้าจอไม่ขึ้นแล้ว อันนี้คือระบบเริ่มทำงาน ด้วยตัวเองอัตโนมัตินะครับ ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งให้ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น Diff Lock นะครับ Diff ลูกค้า ติดลมติดโคลนต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อให้รถเนี่ย หลุดออกจากโคลนได้ง่ายขึ้นนะครับ Diff Lock ส่วนเป็น 4x4 Low อันนี้นะที่เห็นจะไปเชื่อมต่อกับโหมด Telemanage ละ นะครับ โหมดอันนี้นะครับ โหมดนี้คือโหมดปกตินะครับ โหมดถนนลื่น โหมดลุยทราย นะครับ 3 โหมดนี้ที่เห็นนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยุดรถ นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนไปที่โหมดล็อกโหมดเมื่อไหร่นะครับ ลูกค้า จะต้องให้ลูกค้าหยุดรถ นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดู สมมติว่าถ้าเราขับอยู่ปุ๊บ แล้วเราหยุดรถ เราต้องมาเข้าเกียร์ N นะครับ เข้าเกียร์ N ปุ๊บ เราหมุน ไปที่ล็อกโหมด และกด 4x4 โล จะมีไฟขึ้นแบบนี้ นะครับ สัญญาณเตือนจะขึ้นแบบนี้นะครับ ว่าตอนนี้ ระบบ 4x4 เริ่มทำงานแล้ว นี่กำลังเปลี่ยนเป็นโหมดหินทำงานนะครับ ก็คือง่ายๆเลย 3 โหมดนี้เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องหยุดรถ แต่โหมดหินอันนี้จะต้องหยุดรถและเข้าเกียร์ N แล้วมากด 4x4 โล ระบบถึงจะยอมให้เข้าแบบนี้ เวลาลูกค้าลุยเสร็จแล้วนะ เหมือนกันเลย หยุดรถเข้าเกียร์ N นะครับ หมุนกลับมา โหมดปกติ และกด 4x4 อีกรอบหนึ่ง ระบบจะกำลังเปลี่ยนกลับมาเป็นระบบโหมดปกติ อันนี้เป็นระบบการตั้งค่าปกติแล้ว อย่างนี้นะครับหน้าจอจะแสดงแบบนี้ โหมดปกติทำงาน ซึ่งอันนี้ลูกค้าสามารถขับได้เป็นโหมดปกติได้เลย ครับ เดี๋ยวเราไปตำแหน่งต่อไปเลยครับ